สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเพื่อนๆชาวบาร์เบอร์ วันนี้ก็พบกับช่างวิจิตรเช่นเคยนะครับ ได้รองทรงสูงสั้นนะครับง่ายๆ สำหรับคนที่เป็นแล้วนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เป็นก็ยากนะครับทำยังไงก็ยากนะครับวันนี้เอารองทรงสูงสั้น มาฝากท่านผู้ชมนะครับเอาวิธีทำแบบโบราณนะครับมาฝากกันนะครับผมจะใช้วิธี ซอยก่อนค่อยตัดนะครับใช้กรรไกรฟันปลาซอย ไปรอบๆนะครับ ซอยจนว่ามันได้ทรงนะครับ คือเราซอยให้เป็นทรงเลยให้เหลือเฉพาะด้านล่างด้านตีนผมเพื่อว่า เอาไว้ใช้ปัตเตอร์เลียนตัด ส่วนด้านบนตัดให้พอดีเลยครับซอยให้พอดีเลย นะครับ ส่วนวิธีทำงานนะครับเพื่อนๆท่านผู้ชมก็ดูไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีทำงานอีกแบบหนึ่งนะครับ ให้เราซอยก่อนตัด ซอยให้กลมกลืนกัน จนทั่วเลยนะครับ ซอยไปรอบๆ วันนี้ก็เป็นรองทรงสูงสั้นนะครับ แต่ว่าใช้วิธี ซอยก่อนตัด เผื่อท่านใดสนใจวิธีการทำงานแบบนี้ก็เอามาฝากกันนะครับ ก็เป็นวิธีการทำงานอีกแบบหนึ่ง ก็ซอยเฉพาะปลายผมนะครับแต่ว่าซอยให้กลมกลืนกันนะครับซอยไปเรื่อยๆซอยแล้วหวีเช็คดู เอาให้เรียบร้อยส่วนบนเลยครับด้านตีนผมเราค่อยมาใช้ปัตเตอร์เลียนตัด เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เราซอยด้านล่างนะครับ จนว่าดูดีแล้ว จนเรามองว่ามันดูดีนะครับเราก็มาซอยด้านบน ตัดความยาวด้านหน้าออกนะครับเพราะว่าเป็นรองทรงสูงสั้น รองทรงสูงสั้นนะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบบางท่านก็ชอบตีนผมขาวๆบางท่านก็ชอบเป็นเงาบางๆนะครับ อันนี้จะไม่ตายตัวเราเอาลูกค้าเป็นที่ตั้งนะครับลูกค้าชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้น อันนี้ลูกค้าต้องการบางๆเอาสั้นๆนะครับเราก็ทำตามเลย เอาตีนผมขาวๆด้านบนก็สั้นแล้วก็ทำ ตัดไปก็คุยกันไปนะครับดูความเหมาะสมลูกค้าชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นตัดไปคุยกันไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับจากนั้นเราก็มานะครับใช้ปัตเตอร์เลียน ถ่ายเฉือนขึ้นไปเลยนะครับแนบจากตีนผมขึ้นไปเลยหางคิ้วขึ้นไปค่อยยกไปเชื่อมนะครับ พอถึงหางคิ้วให้เรา ยกฟันปัตเตอร์เลียนขึ้นนิดนึงนะครับ มันจะเป็นลักษณะเฉือนเฉือนขึ้นไปนะครับ มันจะกลืนขึ้นไปเลยนะครับ สำหรับท่านที่ไม่ถนัดหวีก็ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับเผื่อว่าท่านชอบก็ลองเอาไปทำลองดูนะครับเอาวิธีนี้ไปทำลองดูสำหรับท่านที่กำลังเรียนหวีอยู่ก็ดูไว้อีกนะครับ เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับมีหลากหลายวิธีนะครับที่เพื่อนๆร่วมอาชีพของเรามาแบ่งปันกันนะครับ เราก็เอาหลายๆวิธีไปลองทำลองดูเผื่อว่าอันไหนที่มันทำง่ายสำหรับตัวเราเราก็เอาแบบนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่ง ลองเอาไปทำลองดูนะครับ สำหรับท่านที่เป็นแล้วทำยังไงก็ง่ายนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เป็นก็ทำยังไงก็ยากนะครับก็ดูไว้นะครับดูหลากหลายวิธีที่เพื่อนๆร่วมอาชีพของเรามาแบ่งปันกันนะครับ ดูเยอะๆนะครับดูเยอะรู้เยอะ แต่ว่าจะทำได้เยอะหรือเปล่าก็อยู่ที่ตัวเรานะครับ เห็นไหมครับก็ตัดไปเรื่อยๆตามรอยที่เรา ซอยไปรอบๆในตอนแรกนะครับ ท่านที่มีปัญหาท้ายทอยนะครับท้ายทอย บุบนะครับท้ายทอยเป็นร่องนะครับก็ดูไว้นะครับผมจะใช้วิธีไถตรงร่องเลยไถให้สุดเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับใช้มุมปัตเตอร์เลียนนะครับไถตรงร่อง ท้ายทอยเป็นร่องนะครับเราใช้มุมปัตเตอร์เลียน ตะแคงใส่ตรงร่องเลยนะครับ พอ เลยร่องท้ายทอยเราก็เอาหวีมารองนะครับ อ่าเห็นไหมครับมันจะหายไปเลยนะครับ ท่านใดที่เคยมีปัญหาเจอปัญหาลูกค้าผอมๆ ท้ายทอยเป็นร่องนะครับลองเอาวิธีนี้ไปทำลองดูใช้มุมปัตเตอร์เลียนนะครับตะแคงใส่ตรงร่องเลยนะครับร่องท้ายทอย พอมันเลยขึ้นไปเราก็ใช้หวีรองนะครับ มันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับมันจะตัด เสร็จไปรวดเดียวเลยถ้าเราซอยก่อนตัดนะครับ ตัดก่อนซอยซอยก่อนตัดก็แล้วแต่ความถนัดของช่างนะครับ อันไหนที่ว่าเราทำง่ายเราก็เอาแบบนั้นเลย วิธีซอยก็อย่างที่ผมบอกนะครับคือเราซอยให้เรียบร้อยก่อนซอยให้เสร็จไปเลยนะครับซอย ส่วนบนให้มองว่าดูดีเหมือนมันตัดเสร็จแล้วเหลือแต่ว่าตีนผมนะครับเราก็ทำแบบนั้น วันนี้ทั้งลูกค้าทั้งช่างนะครับลืมใส่แม็กนะครับลืมใส่หน้ากากปกติก็ใส่นะครับ แต่ส่วนมากก็ใส่ อ่าเหลือปลายผมด้านบนนิดเดียวก็จะนะครับใช้กรรไกรกรีดออกซอยออก เฉพาะปลายตรงไหนที่ไม่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นรองทรงสูงสั้นนะครับ บางคนก็เอาขาวบางคนก็ไม่เอาขาว แล้วก็คุยกับลูกค้าก่อน เอาขาวไหมนะครับชอบ แบบไหนก็คุยกันให้เรียบร้อยคุยกันให้เข้าใจก่อน ก่อนทำงานนะครับ เห็นไหมครับ ตัดแป๊บเดียวเรียบร้อยเลยนะครับ รองทรงสูงสั้น ง่ายๆสำหรับคนที่เป็นแล้วก็ สบายมากเลยนะครับอ่าก็มาฝากเพื่อนๆที่กำลังเรียนตัดผมอยู่ถ้าชอบแนวทางการทำงานแบบนี้ก็ดูไว้นะครับชอบแนวทางแบบนี้ก็ ดูไว้ลองเอาไปทำลองดูทำแล้วทำทำง่ายทำเลยครับแต่ว่าถ้าทำแล้วทำยากนะครับเราก็เปลี่ยนวิธีทำไปทำแบบอื่นนะครับ ตัดแป๊บเดียวเสร็จเลยนะครับรองทรงสูงสั้นง่ายๆสไตล์ช่างวิจิตร ซอยก่อนตัดออกมาแบบนี้เลยนะครับ ชอบสไตล์การทำงานแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่าหมุนให้ดูรอบๆเลย หลังจบ หลังจากจบคลิปนะครับรองทรงสูงสั้นก็จะลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ